สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Iceye is Happy นะคะ วันนี้เป็นวันที่เรารอคอย ก็มาถึงแล้วหลังจากรอมาประมาณเกือบ สอง เดือนกับ photobook แปลรักฉันด้วยใจเธอทั้ง part หนึ่งและ part สอง วันนี้มันได้มาถึงมือเราแล้วค่ะทุกคน อันดับแรก กล่องที่ได้มาคือ ใหญ่มาก
นี่คือกล่องนะคะ ใหญ่มากและหนักมาก แกะเลย ลุ้นสภาพข้างในมากว่าจะเป็นยังไง คือเราอะสั่งมาเป็นรอบ fansign รอบ fansign ของรอบจังหวัดนครราชสีมานะซึ่งเราซื้อมาทั้งหมดหนึ่งอัน และเราก็ได้ทรายด้วย ตื่นเต้น คือ โอ้ บอกเลยว่าเนี่ย spoil ในทวิตเตอร์ก็คือเยอะมาก แต่เนี่ยวันเนี้ย จะได้เห็นด้วยเนื้อตาของตัวเองแล้วได้สัมผัสด้วยมือของตัวเองแล้ว จะได้รู้ว่ากระดาษนี่คือคุณภาพดีเหมือนที่บิวกิ้นโฆษณาไว้หรือเปล่า โอ้เขาห่อห่อมาแน่นหนาอยู่นะทุกคน ดูดิ ห่อมาอย่างนี้เลย แกะ โอ้ แน่นหนาอยู่นะเนี่ย เป็น bubble คือ โอ้โห อันนี้ไปทิ้ง ดู bubble ดิ คิดว่าน่าจะสมบูรณ์นะ ได้มาแล้ว จากที่สำรวจรอบๆกล่องก็คือ ไม่มีอะไรเสียหายนะคะสำหรับออเดอร์ของเรา ก็รู้สึกโชคดีมากๆ ตื่นเต้นอะลุ้นการ์ดอะคือวันเนี้ยดูในทวิตเตอร์ใช่ปะคนเขาบอกว่า รอบจังหวัดนครราชสีมา การ์ดที่ได้ส่วนใหญ่จะเป็นการ์ดคู่อะที่ได้ส่วนใหญ่จะเป็นรูป รูปที่อยู่ตรงบันไดใน part หนึ่งอะเรามีรูปที่อยากได้ในใจอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าดวงเรามันจะดีหรือเปล่า นี่นะคะทุกคน โหเลิศมากเลยอะอลังการนะ ดูคงทนดูเป็นแบบ อ๋อตอนแรกนึกว่าเป็นแบบ magnet แต่ไม่ใช่ I told sunset about you I promise you the moon ส่วนข้างใน ก็จะเป็นอย่างนี้ ดูของแถมก่อน อันดับแรก อ่ะ อันนี้เป็น key key ring นะคะ ที่เป็น คำพูด แกะ key ring ที่เป็นแบบ flash card อะ I told sunset about you อืม มันจะเป็น ฉากนั้นๆ แล้วก็เป็นลายมือบิวกิ้นกับพีพีเอง อืม เป็นเหมือนแบบซีนจำของ ในซีรีส์ part หนึ่งและ part สอง น่ารักดีอันนี้ เก็บการ์ดไว้ก่อนอันนี้สติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ fan art โอ้น่ารักมากเลยอะ สติกเกอร์น่ารักมากเลยอะเราเป็นคนชอบอะไรปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กอย่างเงี้ย โอ้ยน่ารักดูเตะดิ ผมตรงกะลาโอ้ยน่ารัก โอ้ยน่ารักอันนี้น่ารักเราชอบอันนี้น่ารักมากแต่ก็ไม่กล้าใช้ มีใครขายสติกเกอร์แผ่นเดียวแยกไหมอะอยากซื้อมาใช้ต่อไปสิ่งที่เราลุ้นมาก photocard นะคะทุกคน photocard ลุ้นกัน ว่าเราจะมีดวงหรือเปล่า เห็นแล้วอะ อ่ะอันนี้รูป อันนี้พี่พี นี่บิวกินบิวกินน่ารักมากรูปนี้ ข้างหลังจะเป็น เป็นลายเซ็น ของพีพีเหมือนกัน ข้างหลังก็จะเป็นลายเซ็น ทุกคน ค่ะ ได้รูปนี้จริงๆด้วยอะ รูปในรูปตรงบันได ตอน part สี่เอ้ยตอน อี พี สี่ของ part หนึ่งอะ
อุ้ย อุ้ย ทุกคนมันมีตำหนิอะ เห็นปะ ตรงหัวพีพีอะ เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้อะ ใช่ไหมอะดูดิ ดูดิ มันคือตำหนิอะมันลบไม่ออกอะ คิดว่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะเนี่ย
รู้สึกโชคดีมากมาก
ไปดู photobook กันดีกว่า อันนี้ I told sunset about you เล่มใหญ่นะ photobook เล่มใหญ่
เซ็งอะ photocard มีปัญหา
ขี้เกียจเคลมอะเราเป็นสายขี้เกียจเคลมมากเลยอะ เสียเวลาเสียเวลา เซ็งอะไม่อยากเปิดต่อแล้วเนี่ย อ่ะเปิดดูรูปอันนี้ไอไอเล่มแรก I told sunset about you ก็คือ part หนึ่ง จับกระดาษก่อนนะ เออ กระดาษดีกระดาษดี ขอดูก่อน ในนี้คือเขาจะมีรูปพร้อมพร้อมบทสัมภาษณ์นะ ซึ่งเล่มนี้ ถ้าเราจำไม่ผิดจะเป็นสัมภาษณ์ของบิวกินใน part หนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวบทสัมภาษณ์เราขออ่านทีหลัง ขอดูรูปก่อน อันนี้น่ารัก บิวกินกับพี่ตั้งน่ารัก โอ้ยรูปนี้น่ารักรูปนี้น่ารักมากเลย อ่ะอ่ะเจอสิ่งขัดใจแล้วทุกคน เดี๋ยวจะมาพูดทีหลัง ขอดูกัน เด็กมัธยมวัยใสอะ น้องเต๋และน้องโอเอล โอ้ยเนี่ยซีนเนี่ยซีนบนเปล เป็นซีนที่เราชอบที่สุดใน part หนึ่ง สายตาข้างรักมาก ไอเตแกรักเขามาก บางรูปเหมือนจะเป็นรูปฟิล์มใช่ปะใช้ฟิล์มถ่าย โอ้ย เดี๋ยวพูดให้ฟังทีหลังนะทุกคน อ๋อมีลงท้าย story ด้วย อุ๊ยอะไรขนาดนั้น แต่กระดาษอะดีจริงๆนะกระดาษแบบ จากการที่สัมผัสอะรู้สึกว่ากระดาษดี ไม่ค่อยได้สัมผัสกระดาษอย่างนี้ใน photobook หรือในอัลบั้มที่แบบเคยซื้อเท่าไหร่ โชว์กล้ามแขนนี่คือ signature Billkin นะถ้าโพสโชว์กล้ามแขน โอ้ยลูกหมา เราชอบซีนนี้มาก ภาพซีนเนี้ยแบบโคตรสวยอะภาพซีนจบ part สองอะสวยแบบสวยมากทุกอย่างลงตัวมาก เสื้อผ้าหน้าผมแสงสีโอ้โหที่สุด oh my god จดหมายลายมือบิวกิน ขอไปนั่งแกะนั่งอ่านก่อนนะ หมดแล้ว รูป ช่างภาพมีสามคนในเล่มนี้ จบแล้วกับหนึ่งเล่ม อีกเล่มอันนี้เป็น โปสเตอร์หนึ่งใบ ตัดไม่ได้สักที I promise you the moon ค่ะเล่มที่สองเป็นเล่มที่เป็นบทสัมภาษณ์ของพีพีนะ แปลรักฉันด้วยใจเธอ โอ้โห เปิดมารูปแรกก็ปังเลย โอ้ย สุดปังเลยลูก รูปนี้น่ารักมากเลยอะ เอ็นดูอะ อันนี้น่าจะรูปฟิล์มปะรูปกล้องฟิล์มดูจาก ฟิลเตอร์แล้ว โอ้ยน่ารักหมูเราอยู่หลบ ทำไมสภาพทุกคนเอือดขนาดนี้ บางรูปบอกตรงเลยว่าหน้ามันไส้ เด็กเล็ก รูปนี้ดีมากเลย โอ้ยดีมากอะ ไอโอเอลบาสโอเอลบาสน่ารัก อุ้ย พี่กิต ดีมากเลยอะเขินอะรูปนี้เขิน จ้ารูปนี้จ้ารูปรูปลงใส่ story คือจ้าจ้าจ้า โอ้โหโอ้โหโอ้โห รูปนี้คนดี รูปนี้ดีมากไปหาดูกันนะทุกคนเราจะไม่โชว์ ช็อตเนี้ยดีมาก เล่มนี้มีช่างภาพสี่คนในเล่มนี้เราชอบรูปเนี้ย
รูปนี้ รูปนี้ดีมากเลยอ่ะ ชอบมาก
แต่แบบเสียดายที่มันเป็นแนวนอนแล้วมันโดนแบบ โดนสันหนังสือกินไปอย่างเงี้ย ซึ่งใน photobook เล่มเนี้ย เป็นแบบเนี้ยหลายรูปมากๆ การจัด layout อะ ที่มันแบบมันทำให้ mood and tone รูปเสีย ซึ่ง หลายอย่างแต่หลายรูปมากนะอย่างรูปนี้
ให้ดู รูปเนี้ย คือน้องฟิลิปหายไปอะน้องฟิลิปโดนสันหนังสือกินไปครึ่งหน้าแล้วอะไม่ได้ว่าจัด layout แบบนี้แบบ สงสารอะ ไม่ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยประทับใจการจัด layout แบบนี้ รูปนี้คือ mood and tone รูปดีมาก แต่การจัด layout มันทำให้แบบสำหรับเรานะความคิดเห็นเราเรารู้สึกว่าการจัด layout มันทำให้รูปมันดูแบบ ลด mood and tone รูปลงไปเยอะมากเพราะว่ามัวแต่มาขัดใจอีสันกลางหนังสือเนี่ย เล่มของเล่ม part หนึ่งก็มีเดี๋ยวจะเปิดรูปที่ชอบของ part หนึ่งให้ดู
รูปที่ชอบของเล่มนี้คือ รูปนี้ บิวกินรูปเนี้ย ดูสายตาดิ
ทุกคนดูรูปนี้ดิ การจัด layout อีกแล้ว ฟิลิปคนดีคนเดิมอีกแล้วอะ ฟิลิปโดนสันหนังสือกินเข้าไปอีกแล้ว ไม่ได้เปล่าอันอันนี้ตลก ดูแขนแม่นาคปะเนี่ย ไม่ได้เปล่าทำไมจัด layout แบบเนี้ย คือแบบขยับมาขยับตัวน้องมาอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมด ได้ไหมอะอันนี้คือแบบ แขนบิวกินคือบิวกินเป็นแม่นาคแล้วเนี่ย ขัดใจอะ
ขัดใจการจัด layout ในบางรูป เพราะเรารู้สึกว่าเราเสียดายรูปที่รูปมันรูปมันสวยมาก mood and tone มันดีมาก แต่ว่า layout บางรูปมันไม่ได้จริงๆอ่ะ ขอพูดในฐานะ ผู้บริโภคท่านหนึ่งแล้วกันนะเออแต่ในส่วนของกระดงกระดาษอะไรเงี้ยโอเคมากกระดาษดีมากอย่างที่บิวกินพูดไว้ในไลฟ์จริงๆเออกระดาษดีจริง ๆ แล้วก็ รูปสวย รูปรูปสวยอยู่แล้ว รูปสวย รูปสวยมากๆมากๆมากๆอยู่แล้ว คือค่อนข้างไว้ใจในเรื่องนี้ค่อนค่อนข้างไว้ใจนาดาวในเรื่องนี้ ในเรื่องรูปในเรื่องอะไรเงี้ยคือแบบ ยืนหนึ่งขอพูดอีกเรื่องหนึ่งคือ เรื่อง photocard อะคือเราเรารู้สึกว่าเราคาดหวังเกินไปหรอวะที่แบบ photocard ที่เราเคยซื้ออัลบั้มอาจจะมันไม่เหมือนกันหรือเปล่าคือเราอะเคยซื้ออัลบั้มเกาหลีใช่ไหม photocard ในอัลบั้มของเกาหลีอะมันจะเป็นรูป unseen ที่เราจะไม่เคยเห็นก็คือส่วนใหญ่จะเป็นรูปเซลฟี่ของศิลปินที่แบบอยู่ในชุดในชุดงานโปรโมทนั้นในชุดใน เอ็ม วี อะไรเงี้ยเป็นเซลฟี่ลุคนั้น แต่อันเนี้ยมันเป็นรูปแบบ เราคาดหวังว่ามันจะเป็นรูปเซลฟี่เราก็เลยผิดหวังมั้งมันจะผิดที่เราหรือเปล่าที่เราคาดหวังแต่ว่ามันแบบอย่างรูปเนี้ยรูปใน photocard คู่อะ คือเราเคยเห็นผ่านตามาแล้วใน ในซีรีส์ไงในซีรีส์ใน documentary ไง รูปคู่ใน photo ไอรูปคู่ใน photocard สุ่มเนี่ย คือสามจากสี่รูปอะมันเป็นรูปที่เราส่วนใหญ่อะทุกคนส่วนใหญ่อะเคยเห็นมาหมดแล้วมันก็เลยไม่ค่อยแบบตอนเห็นอะมันก็เลยไม่ค่อยว้าวมั้งสำหรับเราอะอืม เราไม่รู้ดิเราไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกไงอะแต่เรารู้สึกอย่างเงี้ย นั่นแหละมันก็ fail มันก็แอบ fail อะอาจจะที่เราคาดหวังไปเองมากกว่ามั้ง เออเซ็งอยู่เลยเนี่ยยังเซ็งอยู่เลยเนี่ยมันเปื้อนอะ ราคาเนี่ย พันหกร้อยห้าสิบ ซึ่งสำหรับเราถามว่าคุ้มไหมเราก็ว่ามันคุ้มคุ้มค่านะ เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นความทรงจำเราด้วยอย่างหนึ่งที่แบบกับซีรีส์เรื่องนี้อ่ะ อืม มันก็แต่ก็เซ็งอ่ะเซ็งสิ่งที่เซ็งอ่ะก็คือพูดไปหมดแล้ว
ก็ไปแล้วนะคะวันนี้มาเปิด unbox ให้ดูกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ